มดดำคชาภาแจงในฐานะลูกประชาชนคนไทยหลังมีชื่อพ่อแท้ๆว่อนเป็นประธานสภา มดดำคชาภาแจงในฐานะลูกประชาชนคนไทยหลังมีชื่อพ่อแท้ๆว่อนเป็นประธานสภา ยังเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างหนักกับกรณีที่มีชื่อสุชาติตันเจริญเป็นแคนดิเดตประธานสภา ซึ่งหลายคนทราบดีอยู่แล้วว่าสุชาติตันเจริญก็คือพ่อแท้ๆของมดดำคชาภาตันเจริญ ทำให้มดดำเจอคำถามมากมายตลอดทั้งวันล่าสุดมดดำคชาภาได้กล่าวชี้แจงช่วงหนึ่งในรายการแฉแล้วว่าทั้งคนถามมดดำทั้งได้อ่านของคุณปวินชัชวาลพงษ์พันธ์และของทุกท่านของปารีณาขอตอบอย่างแรกขอตอบในฐานะประชาชนคนไทยมดดำขอสนับสนุนให้พรรคที่ชนะการเลือกตั้งคือพรรคก้าวไกลที่ได้151เสียงเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล และพูดในฐานะลูกของคนที่ชื่อสุชาติตันเจริญวันนี้มีแต่ชื่อสุชาติตันเจริญตัวเองก็เป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยวันนี้มีชื่อสุชาติเป็นแคนดิเดตประธานสภา วันนี้เราได้ฟังมติพรรคเพื่อไทยหรือยังว่าเขาจะให้สุชาติเป็นพรรคก้าวไกลเขาส่งหมออ๋องสสพิษณุโลกเป็นประธานสภาแน่นอนส่วนคุณสุชาติยังไม่มีใครบอกเลยแม้กระทั่งในพรรคเพื่อไทยยังไม่บอกเลยว่าจะส่งสุชาติมาเป็นแคนดิเดตประธานสภาทุกคนเหมาะสมหมดไม่ว่าจะคนเก่าคนใหม่ จนวันนี้ไม่ว่าฐานะลูกหรือฐานะประชาชนหรือพิธีกรขอสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาจะคุยกันวันที่2 กรกฎาคมเราจะรู้กันว่าเป็นใครทัวร์อย่าเพิ่งลงชัดเจน นอกจากนี้น็อตวรฤทธิ์ยังถามเพิ่มเติมอีกว่าเขายังประกอบหัวใจกันเหมือนเดิมไหมซึ่งมดดำคชาภาตอบว่าฉันไม่รู้ทุกอย่างยังไงไม่รู้แต่ในหัวใจประชาธิปไตยของฉันสนับสนุนเขาเพราะเขาชนะ ฉะนั้นต้องให้พรรคก้าวไกลเป็นคนสรุปอันนี้คือมุมของลูกคนชื่อสุชาติตันเจริญยืนยันอีกครั้งว่ายังไม่มีชื่อสุชาติตันเจริญจากพรรคเพื่อไทยฉันเองก็ร่วมลุ้นไปกับทุกคน อย่างไรก็ตามเมื่อถามว่าอยากให้พ่อเป็นประธานสภาไหมมดดำตอบว่าต้องให้พรรคก้าวไกลเป็นคนเลือกเพราะเขาชนะเป็นสิทธิ์ของเขาด้วย